Think Update EP นี้นะครับ เราออกจากกรุงเทพมาพักผ่อนกันที่หัวหินกันบ้างกับโครงการ Intercontinental Residences หัวหินครับ โครงการนี้นะครับเขาเป็นคอนโดตากอากาศภายใต้แบรนด์โรงแรม 5 ดาวอย่าง Intercontinental ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยเลย รายละเอียดจะมีอะไรบ้างตามผมเข้าไปอัปเดตกันเลยครับ ก่อนอื่นมาดูทำเลที่ตั้งของโครงการนี้กันก่อนเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ผืนสุดท้ายในตัวเมืองหัวหินโซนนี้เลยครับ โดยโครงการ Intercontinental Residences หัวหินนะครับ จะอยู่บริเวณซอยหัวหิน 71 หรือให้เห็นภาพง่ายๆ ก็ตรงข้ามกับ Market Village ครับ ซึ่งเป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ที่ใกล้โครงการมากที่สุด สามารถเดินข้ามสะพานลอยไปใช้งานได้สะดวกมากๆ หรือถ้ายังช้อปปิ้งและเดินเล่นไม่จุใจนะครับ ก็สามารถขับรถไปห้างบลูพอร์ตหัวหิน หรือตลาดนัดไนท์มาร์เก็ตที่อยู่ไม่ไกลได้ไม่ยากเลยครับ จัดเป็นทำเลที่ใกล้แหล่งความเจริญชนิดที่สามารถเดินไปใช้งานได้ง่ายๆเลยครับ แถมยังมีวิวทะเลที่เป็นหาดที่ดูสะอาดเรียบร้อยและค่อนข้างเงียบสงบครับ เพราะที่ดินในโซนนี้จะมีราคาค่อนข้างสูง ถูกพัฒนาเป็นโรงแรม 5 ดาวหรือคอนโดมิเนียมหรูๆกันซะเยอะ ซึ่งโครงการเหล่านี้จะมีกฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดครับ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดและความปลอดภัยของชายหาดได้เป็นอย่างดีทีเดียว โครงการนี้นะครับจะมีการดูแลโดยโรงแรม Intercontinental ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือ IHG Group ครับ โดยกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ มีโรงแรมในเครือทั้งหมด 6,000 กว่าแห่งทั่วโลกเลย ประกอบไปด้วยแบรนด์ชั้นนำที่เราอาจจะรู้จักกันอย่างเช่น Intercontinental Regent Six Senses หรือว่าที่เราคุ้นหูกันหน่อยก็จะเป็นพวก Crown แล้วก็ Holiday Inn เป็นต้นครับ ซึ่งการที่เราได้เป็นเจ้าของห้องของโครงการนี้นะครับ จะทำให้เราได้เป็น IHG Reward Platinum Elite Membership ครับ ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้สิทธิพิเศษในการเข้าพักโรงแรมในเครือ IHG นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นการ late check out หรือสำหรับบางที่เนี่ยก็อัปเกรดประเภทห้องให้เลยเป็นต้นครับ ขอบคุณครับ และนอกจาก IHG Group แล้วนะครับ เรายังจะได้เป็น Proud Privilege ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีสิทธิพิเศษในการเข้าใช้งานห้างสรรพสินค้า ที่พักหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในเครือ Proud Real Estate นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้พัฒนาและก็บริหารโครงการนี้ ก็จะมีพวก Sky Bar และสวนน้ำจากวานานาวา Blue Port และ Tour Arena เป็นต้นครับ และนอกจากสิทธิพิเศษที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ภายในโครงการของเราเนี่ยก็จะมีการดูแลและบริการระดับโลกจากโรงแรม Intercontinental ด้วย เช่นการมี Concierge Service ตลอด 24 ชั่วโมง มี Valet Parking มีแม่บ้านซักรีดชุดเครื่องนอนและทำความสะอาดห้องให้ สามารถสั่งอาหารขึ้นไปทานที่ห้องได้ หรือรับส่งสถานที่สำคัญในหัวหิน และอื่นๆอีกมากมายครับ โครงการ Intercontinental Residences หัวหินนี้นะครับ เขาเป็นคอนโดตากอากาศ Low Rise ที่แบ่งออกเป็น 9 อาคารครับ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 238 ยูนิต ซึ่งถือว่าไม่เยอะนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดที่ดินประมาณ 7 ไร่กว่าๆซึ่ง 7 ไร่กว่าๆนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจัดออกมาเป็นพื้นที่กลางแจ้งถึงประมาณ 70%เลย คิดเป็นขนาดพื้นที่ดินเนี่ยประมาณ 4 ไร่นะทุกคน แบ่งออกเป็นพื้นที่ส่วนกลางหลายส่วนเลยครับ ซึ่งเขาทำออกมาได้สวยงามและน่าใช้งานมากๆ รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูทีละส่วนเลยครับ พื้นที่ส่วนกลางส่วนแรกเลยนะครับ ก็คือ Waterfront ตรงนี้ฮะซึ่งทำหน้าที่เป็นพื้นที่เป็นคอร์ดที่เชื่อมต่อมาจากล็อบบี้อีกทีหนึ่งอยู่ระหว่างล็อบบี้แล้วก็พื้นที่ส่วนกลางหลักของโครงการ ซึ่งภายในเนี่ยจะมีพื้นที่ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยทุกคน ยกตัวอย่างเช่นสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจัดมาให้ถึง 6สระเลยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นแต่ละกลุ่มการใช้งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสระเด็กเขาจัดมาให้เนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นภายในมาให้ด้วยสำหรับเด็ก ๆ หรือมีสระสำหรับผู้สูงอายุที่รองรับเป็นเฉพาะกลุ่มเลย หรือใครที่อยากว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังนะครับเขาก็มีสระที่มีขนาดสำหรับว่ายน้ำออกกำลังกายได้มาให้ หรือใครที่ไม่อยากว่ายน้ำอยากนั่งแช่รับวิวทะเลเฉยๆเนี่ยเขาก็มีสระรองรับที่ติดกับบีชมาให้เลยด้วยครับ และนอกจากส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ ทางโครงการเขาก็มีพื้นที่ส่วนกลางที่น่าสนใจอีกหลายส่วนเลย อย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะมีพื้นที่ของห้องออกกำลังกาย แล้วก็ผาจำลองสำหรับปีนออกกำลังกายกันได้ ส่วนด้านในก็มีพื้นที่นั่งเล่นริมสระและอยู่ท่ามกลางสวนอีกหลายส่วนเลยครับ และด้านในของพื้นที่โครงการนะครับที่ติดกับชายหาดเนี่ยจะเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลย โดยเฉพาะด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็น beach pavilion พูดง่ายๆก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น co-kitchen ครับ เราสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับจัดเป็นปาร์ตี้ริมหาดได้ หรือใครที่อยากได้เชฟจากโรงแรม intercontinental นะครับเราก็สามารถเรียกใช้บริการมาประกอบอาหารที่นี่ได้ แต่ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ และอีกส่วนที่น่าสนใจก็คือด้านหลังตรงนั้นจะมี111 Social Club ซึ่งเป็นคาเฟ่นะครับที่เราสามารถสั่งอาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปทานบนห้องได้ แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษจากทางโครงการให้ด้วยครับ สำหรับห้องพักอาศัยของที่นี่นะครับเขาจะเริ่มขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ครับที่ 45 ตารางเมตร โดยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8.59 ล้านบาทนะครับ แล้วก็รูปแบบการขายของที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบ fully furnished ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ของที่นี่นะครับจะเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบ custom made มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ แต่ไฮไลท์ที่ผมอยากพาทุกคนไปชมนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ layout ไหนหรือว่าห้องไหนของที่นี่เนี่ยเขาจะให้อ่างอาบน้ำมาทั้งหมดเลย ตรงนี้เราสามารถนอนแช่พักผ่อนได้สบายใจเลยครับ โดยที่นี่นะครับเขาจะมี layout ให้เลือกหลากหลายแบบเลยครับสำหรับใครที่ชอบพื้นที่ภายในห้องเยอะหน่อยก็จะมี layout ห้องที่แบบไม่มีระเบียงให้ ตรงนี้ก็จะได้พื้นที่ภายในห้องเยอะขึ้นนะครับหรือครอบครัวไหนที่อยากได้พื้นที่ระเบียงไว้สำหรับพักผ่อนรับวิวภายนอก ก็จะมี layout ของห้องที่มีระเบียงให้เลือกด้วยเช่นกันครับ โดยวิวของห้องพักอาศัยที่นี่นะครับจะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย จะมีทั้งส่วนของวิวพื้นที่ส่วนกลาง หรือวิวชายหาดก็มีให้เลือกเช่นกันครับ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Intercontinental Residences หัวหินนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบรรยากาศจริงของโครงการและก็ห้องตัวอย่างได้เลย แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าโครงการก็ใกล้ปิดการขายแล้วเหมือนกัน แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ